ค่ะเมื่อกี้ไม่ไม่ทราบเห็นน้องป่ะมีเกาะเอียะแปะหัวอยู่
หวัดปะคะ
ใช่ค่ะช่วงนี้เป็นหวัดค่ะบางทีแม่ก็มาติดลูกลูกก็มาติดแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะวนๆกันไปค่ะ
คุณพ่อได้มาเยี่ยมเยี่ยมไข้
ก็ไม่ได้บอกเขาอะค่ะน้องเป็นหวัดประจำอยู่แล้วก็เราก็จะให้เขาเข้ามาในวันที่เราแบบเออให้ให้เขาแบบมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยๆแค่นี้เองค่ะ
เหมือนช่วงหลังพี่ปีเตอร์ก็พยายามปรับ ตัวเข้าหามีเวลาให้ลูกมากขึ้น
ก็ เออในส่วนที่เวลาทุกวันนี้ค่ะพลอยพยายามจะไม่ได้ทำอะไรให้มันเปลี่ยนไปจากเดิมคือทุกอย่างเนี่ยยืนพื้นพลอยพี่เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่พลอยแล้วก็เพื่อนบ้านแถวๆนั้นนะคะที่ช่วยกันดูแลพยายามจะไม่ได้จะทำให้เขาเข้ามามีแบบหน้าที่อะไรเป็นแบบบทบาทสำคัญเพราะว่าบางทีพลอยกลัวว่าเดี๋ยวถ้าเผื่อหายไปอีกแล้วเดี๋ยวระบบเราจะรวนอะไรเงี้ยทุกๆวันตอนนี้ก็พยายามทำอะไรให้มันแบบเหมือนคงเส้นคงวาเหมือนแต่ก่อนที่เราเคยทำมาอยู่แล้ว
ส่วนตัวความรู้สึกพลอยเป็นยังไงคะที่ที่พี่เขามีเวลา
ก็คือส่วนตัวเราก็เฉยๆอยู่นะคะก็มันเป็นหน้าที่ที่เขาต้องทำอยู่แล้วอะค่ะ
ไม่มีใจอ่อนอะไร
อ๋อก็เนี่ยแหละค่ะใจอ่อนให้เขามาเลี้ยงลูก <laughs> แต่ว่าใจอ่อนเรื่องอื่นไม่หรอกค่ะเขาก็มีชีวิตของเขาเราก็มีชีวิตของเราอะค่ะ
เรามีแบบแบ่งไหมคะว่าให้มาได้วันไหน
พยายามให้เขาจัดตารางเขาเองมากกว่าเพราะว่าเพราะว่าการเรื่องที่มันการเข้ามาเจอลูกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ที่ใจถ้าเผื่อว่าคิดถึงให้เข้ามาคือพลอยไม่ได้จะบอกเลยว่าไม่ต้องเข้ามาวันจันทร์เข้ามาวันศุกร์หรืออะไรอย่างเงี้ยคือบอกเขาเลยบอกว่าถ้าคิดถึงลูกเมื่อไหร่ให้เข้ามาบ้านนี้ก็เป็นบ้านของเราถ้าเผื่อว่าเขาอยากจะเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยให้กุญแจบ้านไปแล้วถ้าเผื่อว่าอยากจะเข้าเมื่อไหร่ก็เข้ามาเลยเอาวันที่วันไหนที่เขาว่างหรือว่าเขาคิดถึงลูกเมื่อไหร่จะไม่ว่าจะเวลาไหนก็ตามอยากจะเข้ามานอนก็มานอนอยากจะทำอะไรก็ทำเอาเอาที่เขาสบายใจอะค่ะ
พี่พลอยค่ะขออนุญาตถามเมื่อกี้บอกว่าต้อง save money เพื่อจ่ายค่าเทอมลูกอันนี้คือเรื่องค่าใช้จ่ายนี้เราต้องรับผิดชอบ
ก็ค่าใช้จ่ายตอนนี้พลอยก็ยังรับผิดชอบอยู่นะคะก็ ก็ยังเยอะอยู่แล้วมันก็คงจะต้องเยอะไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเด็กโตเดี๋ยวต้องการคอมพิวเตอร์เดี๋ยวมือถือเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ต้องเก็บตังค์เอาไว้จะมาใช้แค่ว่าแบบเดือนสองเดือนนี้อย่างเดียวมันก็ไม่ได้อะค่ะ
แล้วพี่ปีเตอร์เขาได้ช่วยเออ
อ๋ออันนั้นไว้ไปถามเขาดีกว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้พลอยก็ยังยังรับผิดชอบอยู่อะค่ะค่ะ
ติดตามข่าวสารของคนในวงการบันเทิงแบบรวดเร็วฉับไวนะครับ ได้ที่เว็บ BAABIN ดอท คอม นะครับผมหรือว่ากดปุ่ม subscribe นะครับตรงนี้ได้เลยครับผม